ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวิชาสุขศึกษานะคะ เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ข่าวสารสร้างเสริมสุขภาพนะคะ ซึ่งจะมีรายการอะไรบ้างไปดูกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าแหล่งข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพเนี่ย มีแหล่งข้อมูลอะไรที่สำคัญบ้างนะคะ ก็จะมีช่องทางประเภทที่หนึ่งก็คือช่องทางทางเว็บไซต์นะคะ ช่องทางที่สองคือสายด่วนสุขภาพไอ้พวกตัวเลขสี่ตัวเออแล้วแล้วก็ช่องทางที่สามคือสถานบริการ สุขภาพนะคะ ก็ตามโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะอ่ะเราไปดูช่องทางแรกกันก่อน ช่องทางเว็บไซต์นะคะตัวอย่างช่องทางเว็บไซต์นะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอแค่ สองเว็บไซต์ ก็คือเป็นเว็บไซต์แรกก็จะดูนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ เอ็ม โอ พี เอช จี โอ ดอท ที เอช หรือเรียกว่าเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่เรียกสั้นๆว่า อย อ่า อย เจอละเป็นหน่วยงาน รับผิดชอบนะคะ ในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างปลอดภัยนะคะกำกับดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยนะคะนักเรียนที่ป สี่ ปีที่แล้วใช่ไหมคะเพราะเราคือป ห้า อ่านั่นไง เฮ้ยทุกคนลืมไปหรือเปล่าไม่ได้มาเรียนนานๆเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดงงแล้วค่ะตอนนี้ เคยได้ส่องใช่ไหมคะคนที่ได้อบรมอย.น้อยแล้วก็ ปีที่แล้วไง ที่เข้าอบรมเกี่ยวกับอาหารและยาไงคุณครูพาอบรมแล้วก็ได้เคยส่องผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ ตัวนี้แหละค่ะ นะคะอ่ะดูตัวอย่างซิว่าบางคนเออหนูไม่ได้เข้าเข้าคุณครูทำไงดีล่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าในเว็บไซต์นี้มีอะไรพอเปิดเข้าไปนะคะ เปิดเข้าปุ๊บเจออะไรเอ่ย นี่ เลย สมมติคุณครูจะเกี่ยวกับกัญชงใช่ไหม มันมีอย.อยู่ มันจะมีบอกเลยค่ะว่านี่ถ้าอะไรเกี่ยวกับอะไรอะไรเนี่ยเราคลิกเข้าไปนะคะในเมื่อเวลาคุณครูให้เว็บไซต์เนี่ย เขาน่าจะปลอดภัยกว่าที่หนูไป search เอาเองใช่ไหมคะเออนี่คุณครูให้เว็บไซต์แล้วนะเด็กๆเข้าไปนะคะเข้าไปดูนี่นี่ตัวอย่าง กัญชงอ่าคุณครูอยากรู้กัญชงกันกัญชากัญชงพืชกระท่อมอ่ะเป็นอะไรบ้างตรวจสอบซิได้รับอนุญาตจากอย.หรือยังปรากฏว่าอุ๊ยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะที่ได้รับการรับรองจากอย.ว่าสามารถใช้เป็นอ่าอะไรคะผลิตภัณฑ์ที่แพร่หลายได้แล้วไม่ได้ถือเป็นสารเสพติด ร้ายแรงแล้วนะคะได้รับอนุญาตจากอย.แล้วแสดงว่าทานได้ไหม ทานได้นะคะทานได้แต่ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์นะคะเขาจะมีหมายเหตุไว้เยอะแยะเลยนะคะให้เข้าไปดูนะคะ อ่าดูอีกทีซินี่ เวลาตรวจสอบสมมติคนที่มีผลิตภัณฑ์อยู่ในมือใช่ไหมคะพวกขวดอ่าอาจจะเป็นอ่ะ ตัวอย่างกันแหละคุณครูให้ เนี่ยตัวเนี้ยอ่ามันเล็กเนาะมันเล็กเนาะคุณครูมองไม่เห็นละคุณครูต้องใส่แว่นเห็นไหมคะเนี่ย อ่าจะมีคำว่าอย อ่าอยก็จะมีรหัส นะคะ รหัสรหัสต่างๆนะคะอยู่ในในนี้นะคะซึ่งอ่าของเด็กๆดูที่บ้านดีกว่าไหมคะของคุณครูมันเล็กนะคะ <laughs> เด็กๆดูที่บ้านนะคะแล้วก็ ให้เอามาคีย์ใส่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะเห็นช่องนี้ไหมคะอ่ามาคีย์ใส่เลยค่ะ มันจะมีตัวเลขให้คีย์หรือบางอันก็จะมีเป็นแบบลักษณะว่ายิงบาร์โค้ดใช่ไหมคะเราจะมีให้ยิงด้วยนะคะเพื่อให้รู้ว่าอ่าลองคีย์เข้าไปว่ามันถูกไหมมันเป็นอะไรเขาจะขึ้นมาตึ้งตึ้งตึ้งเลยค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดมีอะไร เป็นสารเสพติดไหมเป็นอะไรไหมเขาจะขึ้นให้เราดูนะคะแล้วเราก็จะได้อ๋อตายละที่เราใช้อยู่นี่มันเอ่อ ไม่ได้รับการอนุญาตจากอย.แสดงว่าถ้าเราใช้แล้วเป็นอะไรขึ้นมา หน้าเกิดฝ้าเกิดสิวใหญ่ขึ้นมาสมมติเราทาหน้า เราไปเอาผิด กับ ทางอย.หรือว่าเนี่ยเห็นไหมคุณออกเครื่องหมายอย.มา อ้าวคุณเข้าใจผิดนะอันนี้พวกผมไม่ได้ออกมานะครับมันเป็นเครื่องหมายปลอม เป็นไง คนรับคนรับผิดชอบคือใครก็บอกว่าเป็นคนขายสิแล้วถ้าคนขายเขาหนีไปแล้วล่ะ เออรับผิดชอบเต็มๆคือเราเสียหายหลายแสนนะคะโอเคต่อไปค่ะ อ่าเว็บไซต์ที่สอง นะคะวันนี้เราจะให้แค่สองเว็บไซต์อยู่เป็นเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะคะเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมป้องกันและรักษาและฟื้นฟูสุขภาพจิตของคนไทยเป็นศูนย์กลางข้อมูลองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านสุขภาพจิตของคนไทยนะคะเด็กๆเข้าไปดูเลยนะคะว่าจะเจออะไรบ้างอ่าดูตัวอย่างก่อน ปั๊บ เข้าไปเลยเจอเลยกรมสุขภาพจิต ปะมีหัวข้อให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะนะคะวิมีเกี่ยวกับเชื้อโรคด้วยนะคะเห็นไหมโรคติดเชื้อไวรัสอะไรมีหมดทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้เป็นเกี่ยวกับสุขภาพจิต อ้าวน่าเข้าไปนะคะเนี่ยเนาะเออมีอีบุ๊กให้ดูด้วยนะคะเอ่อ e-library กรมสุขภาพจิตอ่า มีเกี่ยวกับแบบประเมินเด็กๆลองเข้าไปทำประเมินตัวเองก็ได้นะคะว่าเราตอนนี้สุขภาพจิตเราไปถึงไหนละหลังจากที่ปีบิดไปเปิดหลายครั้งเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเรารู้สึกอย่างไรเออลองดูเข้าไปประเมินดูนะคะ อ่า นี่ เข้าไปแล้วโอ้มีของญาติด้วยนะ มีแบบประเมินโควิดนี่เยอะสุดเลยช่วงนี้นะคะ เพราะมันมีอาการโรคซึมเศร้าจากการกังวล ระแวง เออ อันนี้เนี่ยจำเป็นเลยระแวงนะเด็กๆลองเข้าไปตอบแบบประเมินนะคะ มีให้ตอบด้วย ไม่ต้องกลัวติดคุกนะคะ แบบประเมินอันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เป็นแบบประเมินสุขภาพจิตของตนเอง เขาจะ บอกผลเรามาเลย ดังนั้นเดี๋ยวดู อ่า เดี๋ยวดูงานงานของเราวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดประจำบทเรียนวันนี้ให้นักเรียนเลือกเข้าช่องทางเนี่ย ไอ้สองเว็บไซต์เนี่ย หนูเข้ามาเลย เว็บไซต์ที่หนึ่ง อ่า แต่ครูคิดว่าจริงๆครูบอกว่าจะหรือใช่ไหม ครูว่าเข้าสองอันเลยดีกว่า ให้เด็กๆลองเข้านะคะ อยู่บ้านว่างๆ ลองลองเข้าดูนะ เข้าสองอันปุ๊บพอเข้าไปสืบค้น อาจจะว่าเรื่องของอย.หนูเข้าไปลองสแกนละ หนูแคปหน้าจอตรงผลของมันมาให้คุณครู นะคะ หรือใครเข้าไปที่ กรมสุขภาพจิต หนูไปทำแบบทดสอบมา หนูแคปผลมาให้คุณครูด้วยนะคะ อ่ะ ใครสามารถทำมาได้สอง อ่ะ หนึ่งอย่าง ให้ ให้สิบคะแนน ถ้าสองอย่าง ให้ยี่สิบคะแนน อ้าว น่าสนใจไหม เออ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ให้ทำงานเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทำงานนะคะ